สวัสดีครับ ผู้ที่สนใจใช้รถไฟฟ้าทุกท่านนะครับ หลายคนสอบถามเข้ามานะครับว่าการเปลี่ยนหน้าจอกลาง Aion V เนี่ยทำอย่างไรนะครับ ผมเคยทำคลิปไว้แล้วครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เลยจะทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นแรกเลยให้เราไปดาวน์โหลดไฟล์นะครับ เป็นขนาด โฟร์ เค นะครับ จากเว็บไซต์ต่างๆ เลือกรูปที่เราชอบนะครับ จากนั้น Copy ใส่แฟลชไดรฟ์นะครับ แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนำแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ ไปเสียบในเจ้าตัว Aion V นะครับ จะมีช่องเสียบอยู่ทางด้านล่างนะครับ เสียบเข้าไปเลยเนาะ เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ มาที่หน้าจอนะครับ กดไปที่รูปสี่เหลี่ยมนะครับ มุมล่าง จากนั้นเลือกรูปภาพและวิดีโอนะครับ ก็ระบบก็จะโหลดภาพมาตามนี้เลยนะครับ ที่เราเซฟไว้ในแฟลชไดรฟ์สมมติผมจะเลือกภาพนี้นะครับ นะครับ ภาพจะขึ้นมาเห็นไหมครับ จากนั้นให้เรากดที่รูปภาพมุมขวาด้านล่างนะครับ แล้วก็กดบันทึกครับ ยืนยันลงไป แค่นี้ครับ แล้วก็กดปิดที่มุมขวาด้านบนตรงนี้นิดนึง ก็เป็นอันว่า ภาพสวยๆ มาอยู่กลางจอ Aion V เรียบร้อยแล้วครับ